ต่อไป
ขอบคุณค่ะ เป็นรายงานจากคุณกันทะและคำถามจากคุณศิริลักษณ์นะคะ คุณกันทะบอกว่าอาหารริดร้อนหรือเย็นใช้ได้ผลดีครับ ขอบคุณอาจารย์มากๆครับ แล้วก็คำถามจากคุณศิริลักษณ์นะคะ ขาชามาก ถ้าอยู่ห้างเดินไม่ได้เลย ทำอย่างไรดี สาธุค่ะ จากสงขลา
อ้าวท่านที่ใช้ฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นเป็นก็อนุโมทนาด้วยนะ ดีแล้ว นะ ส่วนท่านที่ขาชานี่ก็ นะก็ดูที่เหตุมันนะ ดูที่เหตุมันขาชาเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นระบบ ไหลเวียนระบบประสาทระบบไหลเวียนเลือดลม นะบริเวณตั้งแต่เอวลงมาที่มีปัญหาถ้าขาชาเนี่ยมันจะมีปัญหาตั้งแต่เอวลงมานะ เราก็แก้ปัญหาตั้งแต่ระดับเอวลงมานั่นแหละนะ เราก็ดูดูตั้งแต่ระดับเอวลงมาแต่จริงๆมันก็แก้องค์รวมทั้งหมดแต่เอาละในในส่วนที่เป็นปัญหาก็แก้ตั้งแต่เอวลงมาในส่วนที่เอวลงมาเราจะถอนพิษอะไรได้บ้างเราตรวจสอบร้อนเย็นไม่สมดุลดูซิ เป็นร้อนเย็นไม่สมดุลแบบไหน นะ เราก็ลองเอาไปสัมผัสกับสิ่งที่มีฤทธิ์เย็นฤทธิ์ร้อนฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกัน เอาไปสัมผัสกับตรงที่ ชานั่นแหละนะ หรือสัมผัสกับตัวเรา นะอะไรมีฤทธิ์เย็นฤทธิ์ร้อนฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกัน นะจะเป็นอาหารเป็นสมุนไพรก็ตามเป็นน้ำก็ตาม นะเราก็เอามาสัมผัสดูว่าสัมผัสอะไรที่รู้สึกสบาย ก็ใช้อาหารสมุนไพรวิธีการต่างๆโทนนั่นแหละในการแก้ นะ นี่แหละเราก็ใช้โทนนั้นในการแก้ นะแล้วเราก็ไอตัวที่จะไปดีท็อกจะไปจะไปถอนพิษตรงนั้นได้มันจะมีอะไรบ้าง หนึ่งมีการดัดเนื้อดัดตัวท่านอนท่านั่งท่านอนที่จะให้มันเกิดการ ยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อเส้นเอ็นกล้ามเนื้อกระดูกเส้นเอ็นเข้าที่เข้าทางอ่ะ อย่างน้อยท่านั่งท่านอนที่อาจารย์ออกแบบไว้นะไปทำได้เลยนะมันจะช่วยได้สองกัวซาก็ทำให้เลือดลมไหลเวียนได้ดีสามแช่สะโพกก็ช่วยได้ดี นะอย่างนี้เป็นต้นนะหรือส่วนล้างลำไส้มันก็ช่วยระบายพิษบริเวณนั้นได้ดี อย่างนี้เป็นต้นนะ เราก็ดูเอาว่า แบบไหนที่เราทำแล้วรู้สึกสบายบ้าง นะนี่ก็เป็นการถอนพิษออกแล้วก็ใส่ตัวที่ถูกกันโดยรวมเข้าไป นะโดยรวมก็ใส่เข้าไปเช่น นะทานอาหารทานสมุนไพรที่ถูกกัน กายบริหารให้พอเหมาะ ตัวระบายพิษอื่นๆนะอะไรที่ถูกกันในยาเม็ดเก้าเม็ดอะไรที่สบายก็ใช้ตัวนั้น นะเมื่อระบายตัวที่ไม่ถูกกันออกใส่ตัวที่ถูกกันเข้าไปกล้ามเนื้อจะคลายตัวเลือดลมจะไหลเวียนสะดวก กล้ามเนื้อจะคลายตัวเพราะไม่มีพิษต้องบีบออกแต่ตอนนี้เขาเกร็งตัวบีบพิษออกมันกดรัดเส้นเลือดเส้นประสาทไปหมดแล้ว ถ้าเราระบายพิษร้อนเย็นไม่สมดุลออกกล้ามเนื้อจะคลายตัวเลือดลมจะไหลเวียนสะดวกใส่ที่สิ่งที่สมดุลร้อนเย็นเข้าไปมันก็โอ้โหเซลล์ก็ไปเลี้ยงพลังชีวิตออกไปเลี้ยงเซลล์ให้แข็งแรง นะเลือดลมก็ไหลเวียนดีเซลล์แข็งแรงดีมันก็จะหายได้ดี นะยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าสามารถปฏิบัติไปจนถึงอริยศีลได้เลยนะใจไร้ทุกข์ใจดีงามรู้เพียรรู้พักอันนี้เป็นเลิศเราจะทำให้ทุกวิธีมีฤทธิ์มากที่สุด เฉพาะตัวเม็ดแปดเม็ดเก้าเองนี่ก็มีฤทธิ์เยอะนะเพิ่มอริยศีลขึ้นไปเรื่อยๆนะอันนี้เขาจะมีฤทธิ์เยอะอยู่แล้ว นะตัวเขาเองเนี่ยถ้าโอ้โหเราสบายใจไร้กังวลนะทำความดีเท่าที่ทำได้อย่างรู้เพียรรู้พัก นะ ล้างกิเลสไปเป็นลำดับนะเพิ่มอริยศีลลดกิเลสไปเป็นลำดับนี่โอ้โหเจ๋วเลย นะถ้าได้ตัวนี้ควบคู่กับวัตถุนี่ก็สมบูรณ์เลย นะมันก็จะสมบูรณ์ พอจะมีพลังสูงที่สุดในการดูดสิ่งที่เป็นประโยชน์เข้ามาเลี้ยงชีวิตสลายตัวที่เป็นพิษออกไปจากชีวิตนะเพราะงั้นมันก็จะกล้ามเนื้อจะคลายตัวได้เร็วนะพลังชีวิตก็จะเต็มได้เร็ว นะดูดสิ่งที่เป็นประโยชน์มาเลี้ยงเซลล์ได้เร็วประสาทก็ฟื้นได้เร็ว นะก็หายได้เร็ว นะอ้าวลองไปปฏิบัติดู